م م জানে গো ধ

Sí, y Hai akan jakan tersa ajaya si diho samapan antara ga itu am tercowi atas satu tair si luar atas

Wajah tua kasawakata khammawi titang जय सेति फन्तया विना समे तु ससा तु समे सोति महात्मा

เสสพัตาราะวเมตาอาวิตขอให้สัตว์ทั้งหายังวโตเป็นสุเป็นสุขเถอย่าได้อกัเกาเวนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตาอภา เดียดเดียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาอานิธาโหนตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงลงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพสัตตาสุขีอัตตานามปริหารันตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทงมีแก่ความสุขใจสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์โศกรคภัยที่บาดตุกาดพลันรายทั้งปลายทั้งปวงเธอด่าน,นหนึ่งขอให้้าตไทยพระพุทธศาสนาพระมหาเกษตรพระองมวงสานุวง์รงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักใัยของไทย ปราศจากภัยที่ฝ่าฝืนเาันตลายทั้งหลายทั้งสิ้นขอให้ประชาชนคนหนื่อแผ่นดินไทยผู้สุดติดใจขอบิอบริยงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่นมีสีสุข้นจากความยากจนเข็นใจ บาศจากภัยที่บาปอุปาทานกรายทั้งสิน้นข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้บำเป็นมาแล้วนี้จรงเป็นพลวะตปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้เกิดปัญญายาณรั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานาเถินขอเด้ชาติที่อุทิศผลบุญกุศลนี้แบ่ไปให้ภพศารถึงปิดามารดาครัาจาร์ทั้งลูกหา,ยากนย่ำมิสนิทกันคนที่เคยร่วมการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทางเก้ากลางในเวและเอวัน ขอให้ท่านได้ผุ้สมบผล้นี้สำหรับท่านผู้ปฏิบัติพิภาส,สนาขอให้ท่านได้พบประสบศสีขอให้พบนิพพานและยามุนี้ในชาติมีและชาติหน้าผู้กันเธอ